สวัสดีครับ วันนี้ก็อีกหนึ่ง lick ก็ จะคุยง่ายๆสั้นๆไม่ถึง2นาทีนะครับ ก็คือ lick นี้จะเป็นเรื่องของ Arpeggio ที่ มันอยู่ในชุดเดียวกันทั้งหมดอ่ะ ซึ่งตัวโน้ตเนี่ยมันอาจจะไม่เท่ากันนะครับ ผมยกตัวอย่างอย่างเช่น A minor อย่างเงี้ยก็คือเป็นแบบ ที่ Yngwie ใช้อ่ะแต่ทีนี้ว่าทุกคนอ่ะต้องเข้าใจก่อนว่า ในหนึ่งช่วงห้องที่จะวิ่งเข้าไปตึ๊ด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 เนี่ย มันอาจจะใช้ตัวโน้ตที่ไม่เท่ากันฮะอย่างสมมติผมสมมุติเนี่ย เนี่ย A minor เนี่ย ใช่ไหม A minor เนี่ยเห็นไหมเราเล่น ไหมตอนตัวโน้ตนี่ก็ตอนนี้ผมอาจจะเริ่มที่ E อ่ะ เนี่ยเห็นไหม ปุ๊บเนี่ยเราอาจจะเริ่ม คือแบบตุลุดตุลุดตุลุดเงี้ย นะ มันเลยกลายเป็นว่า ช่วงที่เราเล่นอ่ะมันอาจจะไม่ใช่1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7อะไรเงี้ย มันเหมือนกับว่า แค่เล่นใน Group โน้ตนี้ให้มันผ่านไปผ่านไปผ่านไปในช่วงนั้นให้จังหวะมันลงอ่ะตึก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 หรือตึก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 อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ประมาณอย่างเงี้ยคือโน้ตมันก็เลยดูขาดขาดเกินเกินในความรู้สึกแต่ว่า เวลาเล่นจริงอ่ะเราต้องเล่นให้ลงก็ประมาณนี้ครับเนี่ยเกินละ2 นาที 9โอเคแค่นี้ครับขอทุกคนมีความสุขในการฝึก